สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ตุลาเนาะวันแรกของการลงทะเบียนคนกันแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวนุ้ยจะมาพูดอธิบายง่ายๆ สั้นๆ ว่าใครควรที่จะลงหรือไม่ลงและมีเงื่อนไขยังไงก่อนที่จะไม่ต้องไปเสียเวลาลงนะคะ โอเค ก่อนอื่นก็ตอนนี้นุ้ยอยู่ที่ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ โอเค โครงการของรัฐบาลนะคะ มีอยู่ 2 โครงการใช่ไหมคะ คือคนละครึ่ง แล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือ ช้อปดีมีคืนใช่ไหมคะ ซึ่ง 2 โครงการเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะมาพูดง่ายๆ สั้นๆ และได้ใจความเนาะไม่ต้องอ้อมค้อม จะได้รู้ว่าเราสมควร สมัครในโครงการไหนนะคะ อันแรกก่อนเลยนะคะ คือพูดถึงช้อปดีมีคืนช้อปดีมีคืนนี่คือเป็นบุคคลที่เสียภาษีนะคะ คือเสียภาษียังไงคือคนที่เสียภาษีทุกปี อย่างสมมุติว่า เราไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ ในมูลค่า 50,000 บาท แล้วเราสามารถเอาตัวเนี้ยใบเสร็จตัวเนี้ยมาลดหย่อนภาษี เอาเงินคืนได้ถึง10,000 บาท อย่างเงี้ยค่ะ คือพวกที่กลุ่มอยู่ในกลุ่มของ ช้อปดีมีคืนนะคะ อยู่ในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนาะ โอเค ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 คือวันนี้ที่เริ่มสมัครวันแรกใช่ไหมคะ คือคนละครึ่ง คือพูดง่ายๆว่าคุณสมบัติใครๆก็มีคุณสมบัตินะคะ คือ 1 อายุ 18 ปีขึ้นไป 2 คือรัฐ ไม่ได้ช่วยจ่ายตรงนี้นะคะ แค่ 2 ข้อนี้เนาะ แต่ว่าเราควรรู้นะคะว่าเรามี 2 ข้อนี้ก็จริงแต่ เราจะสมัครได้ไหมก็คือโครงการเนี้ยเป็นโครงการของรัฐบาลเพื่อจะช่วยคนที่ แผงขายหาบขายพวกแม่ค้านะคะ จะได้ร่วมโครงการนี้เนาะ คือจุดประสงค์ของเขาโดยตรงนะคะ แต่ว่าคนอื่นทำได้ไหมที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือ คนที่พอมีเงินหน่อย อย่างสมมุติว่าที่ทำไมเรียกพูดว่าพอมีเงินนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่มีเงินเลย คือคนหาเช้ากินค่ำจริง ๆ ตอนเย็นมา หาเงินวันต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเงินในบัญชีอะค่ะ คือเราจะต้องมีเงินในบัญชีอย่างน้อยขั้นต่ำ150 บาท พอรัฐจะต้องเอาเข้าให้เรา150 บาท คนละครึ่งอะค่ะ อย่างสมกับเป็นคนละครึ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะที่บอกก็คือต้องมีเงินในบัญชีนะคะ คุณสมบัติตรงนี้นะคะ ว่าเรามีไหม ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องไปหายืมเขามาเข้าบัญชี150 บาท เพราะคนละครึ่งกับรัฐนะคะ รัฐก็จะเอาให้เรา150 บาท เป็น300 บาท พอครบ300 สมมติว่าเราไปใช้สิทธิ์นะคะ เราสมัครเรียบร้อยแล้วเราไปใช้สิทธิ์ ส่วนที่เราใช้สิทธิ์เนี่ย สมมติว่าเราวันเนี้ยเราไปซื้อของ มูลค่า200 บาท เราก็จะโดนหักไป100 บาทเป็นเงินของเรา แล้วอีกครึ่งนึงรัฐจะช่วยเราแค่100เดียวนะคะ ก็เป็น200เพราะว่าครึ่งต่อครึ่ง ไม่ใช่ว่า เราจ่ายเราซื้อของหมด200รัฐช่วยเรา150เราจ่ายแค่50 บาทไม่ใช่ค่ะ คือรัฐจะหักวันต่อวัน คือเราจ่ายเท่าไหร่ก็ช่าง แต่ว่ารัฐก็ต้องหักครึ่งนึง หรือว่าเราซื้อเกิน400รัฐก็จะช่วยแค่150ต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราใช้ไม่ถึง รัฐก็จะเอาเป็นวันต่อวันไปนะคะ ไม่ต้องกลัวคือเขาไม่ได้โกงแล้วเขาจะถัดเป็นวันต่อวันให้ แต่รัฐไม่ได้โอนเงินให้ทีเดียวให้วันต่อวันคือวันละ150สมมุติถ้าเราใช้ไม่ถึง เขาก็จะโอนไปวันใหม่ จนครบ 3,000 บาทในโครงการเขาจนถึงวันที่ 31 ธันวานะคะ แต่ว่าเงินเขาก็จะเริ่มให้เราสมัครวันที่ 16 เงินก็จะเริ่มให้วันที่ 23 ตุลานะคะ
หมดเขตวันที่ 31 ธันวาค่ะ
พอเงินเข้าให้วันที่ 23 ตุลาแล้ว เรามีเงื่อนไขว่าเขาจะให้เราไปใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ถ้าใน 14 วันเนี่ยเราไม่เริ่มใช้แม้แต่ครั้งเดียว เขาก็จะตัดสิทธิ์เรา แต่ถ้าเราไปใช้ก่อนภายใน 14 วัน แต่ว่าไม่ถึง 3,000 ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ตัดสิทธิ์ จนกว่าจะหมดสัญญาถึงวันที่ 31 ธันวานะคะ โอเคเนาะ ตรงนี้เข้าใจง่ายๆสั้นๆนะคะ ต่อมาเป็นหัวข้อว่าเมื่อเราผ่านแล้วเราไปใช้กับร้านอะไรยังไงถึงจะได้กับโครงการนี้นะคะ ก็คือ โครงการเกี่ยวกับพวกร้านค้าพวกขายของพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะได้ แต่ข้อยกเว้นคือพวกที่ขายแอลกอฮอล์ขายเหล้าบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นร้านน้ำที่อยู่ในพวกแฟรนไชส์ร้านอาหารที่อยู่เกี่ยวกับพวกแฟรนไชส์อันนี้คือไม่ได้ร่วมโครงการนะคะ คือใช้ไม่ได้นะคะ เมื่อเราผ่านคุณสมบัติทุกอย่างแล้วตามเงื่อนไขรับเงื่อนไขได้ตามที่นุ้ยพูดไปทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูว่าวิธีการสมัครนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างคือ 1 เตรียมบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือเบอร์โทรศัพท์ 3 มีโทรศัพท์เพื่อรองรับติดตั้งแอป เป๋าตังนะคะ แค่ 3 หัวข้อนี้เนาะเพื่ออะไร เพราะว่าเรามีบัตรประชาชนเราจะได้มากรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรเราอย่างเงี้ยค่ะ พอเรียบร้อยตรงนี้เสร็จ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จ เราจะรอ รัฐบาลตอบกับ SMS มาภายใน 2-3 วันนะคะ ไม่ได้ตอบทันทีนะคะ ตอบยืนยันมา 2-3 วันเมื่อได้แล้ว เราก็ติดตั้งแอปเป๋าตังได้เลย เพื่อจะไป รัฐบาลจะได้โอนเงินเข้าในแอปเรา แล้วเราก็จะสามารถเอาไปใช้สิทธิ์ซื้อร้านค้าที่เข้าร่วมกับโครงการ อันนี้นะคะอันก็ใช้ไม่ได้เราก็ต้องดูเงื่อนไขด้วยนะคะ ว่าที่นุ้ยพูดไปก่อนหน้านี้ว่า เราควรใช้กับร้านไหนร้านแบบไหนที่เข้าร่วมโครงการร้านแบบไหนไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ โอเคเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ ว่าต้องมีเงินในบัญชี150 บาทขั้นต่ำไว้พอรัฐบาลครึ่งต่อครึ่งอย่าลืมโครงการนี้นะคะ โครงการของรัฐบาลชุดนี้เขาได้งบมา300 ล้านบาทนะคะเขาก็จะให้แค่คนละ 3,000 ก็สรุปว่าคนสมัครได้แค่10 ล้านคนนะคะ ใครสมัครก่อนก็ได้ก่อน ใครสมัครทีหลังก็หมดสิทธิ์นะคะ เพราะเขารับแค่10 ล้านคนแค่นั้นนะคะ โอเค เมื่อเรารู้ครบทุกข้ออย่างที่นุ้ยพูดไปข้างต้นแล้วนะคะ เราจะไปใช้สิทธิ์เนาะว่า เรามีสิทธิ์หรือเรารับเงื่อนไขตรงนี้ได้ไหม แล้วส่วนไหนที่นุ้ยไม่ได้พูด แล้วเพื่อนๆอยากรู้สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ของ me Lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนมาได้เลยนะคะ นุ้ยจะได้ตอบคำถามเนาะอันไหนที่นุ้ยรู้นุ้ยจะตอบทันที อันไหนที่นุ้ยไม่รู้นุ้ยจะไปศึกษามาแล้วจะมาตอบให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นุ้ยก็พอรู้มาสมควรเหมือนกัน เพราะว่านุ้ยศึกษามาเยอะอยู่ว่า ใครสมควร สมัครหรือไม่สมควรสมัคร แล้วมีสิทธิยังไงเงื่อนไขต่อรองกับรัฐบาลโครงการนี้ยังไงนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ของช่องนะคะ me Lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะกดติดตามไว้นุ้ยจะเอาสาระดีๆ หรือ ประโยชน์สิ่งที่ควรรู้แล้วมาแบ่งปันความรู้ให้กันนะคะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย